โย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncle Cat และเรากำลังอยู่กันในเกม Warframe สำหรับคลิป F.Y.I. Warframe ในวันนี้นั้น ลุงแมวก็จะมาทำการรีวิวความสามารถของ mod Augment เสริมสกิลที่มีชื่อว่า Antimatter Absorb ซึ่งเป็น mod ที่จะมาช่วยขยายความสามารถเพิ่มเติมให้แก่สกิล Antimatter Drop ของ Nova พร้อมทั้งแนะนำแนวทางในการ Build mod สไตล์ลุงแมวของ Nova สาย speed โดยรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวตามลุงแมวไปรับชมข้อมูลพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยปกติเมื่อ Nova กดใช้งานสกิล Antimatter Drop ไปแล้วเนี่ย เธอก็จะทำการสร้างมวลอนุภาคทรงกลมขึ้นมาที่ด้านหน้าของเธอ ซึ่งถ้าหาก Nova หรือเพื่อนร่วมทีมได้ทำการโจมตีใส่ มวลดังกล่าวก็จะทำการซึมซับเอาความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเก็บเอาไว้ และเมื่อมันได้ไปกระทบกับวัตถุหรือพื้นผิวใดๆก็ตาม ก็จะเกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายธาตุ radiation จำนวนมหาศาลใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่รอบๆในระยะรัศมีของสกิล แต่หลังจากที่ได้ทำการใส่ mod Augment Antimatter Absorb เข้าไปแล้ว ก็จะส่งผลทำให้มวลอนุภาคทรงกลมที่สร้างขึ้นมานั้น มีระยะรัศมีในการซึมซับความเสียหายที่กว้างมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถซึมซับเอาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของศัตรูมาคำนวณรวมเป็นความเสียหายของสกิลในตอนสุดท้ายได้อีกด้วย โดยค่า status ที่ส่งผลต่อความสามารถจาก mod Antimatter Absorb นั้นได้แก่ ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างในการซึมซับความเสียหายของสกิล และนี่ก็คือ build mod ของ Nova สาย speed ที่ลุงแมวใช้อยู่นะครับ โดยเริ่มจากในส่วนของช่อง mod Aura นั้น ลุงแมวเลือกใช้เป็น mod Corrosive Projection เพื่อลดค่า Armor ของศัตรูลงไป 30% ตามมาด้วย mod Overextended เพื่อลดค่า Power Strength ของ Nova ให้เหลือเพียงแค่ 40% ศัตรูที่ได้รับผลจากสกิล Molecular Prime ทุกตัวเนี่ย มันจะได้สามารถเคลื่อนที่แล้วก็โจมตีได้ไวขึ้นอีก 30% ส่วนค่า Power Range ที่เพิ่มขึ้นมานั้น ก็จะได้ช่วยทำให้ระยะรัศมีในการซึมซับความเสียหายของ mod Antimatter Absorb มันกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะเป็น mod ที่ช่วยเพิ่มค่า Power Duration อย่าง mod Prime Continuity Narrow Mind แล้วก็ Constitution เพื่อทำให้ระยะรัศมีของสกิล Molecular Prime นั้น สามารถที่จะกระจายตัวออกไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น Mod Speed Drift เพื่อทำให้เราสามารถใช้งานสกิลต่างๆได้ไวขึ้นอีก 15% Mod Streamline แล้วก็ Fleeting Apprentice ที่ rank 3 เพื่อลดอัตราการใช้ค่า Energy ของสกิลต่างๆ ลงให้เหลือเพียงแค่ 30% Mod Redirection เพื่อเพิ่มค่า shield ให้แก่ Nova อีกสักเล็กน้อย เอาไว้กันพลาดในบางจังหวะนะครับ และแน่นอนว่า mod ใบสุดท้ายนั้นก็คงจะต้องเป็น mod Augment เสริมสกิล Antimatter Absorb ส่วนความสามารถของ mod ใบนี้เนี่ยก็อย่างที่ลุงแมวได้อธิบายไปแล้วในตอนต้นคลิปเลยนะครับ ตามนั้นเลย ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Nova สาย speed นั้น ก็จะมีวิธีการเล่นคล้ายๆกันกับ Nova สาย slow เลยครับ นั่นก็คือเราจะเน้นไปที่การใช้งานสกิล Molecular Prime เป็นหลัก เพื่อทำให้ศัตรูที่ได้รับผลจากสกิลดังกล่าวนั้นเคลื่อนที่เข้ามาหาเราได้ไวมากยิ่งขึ้น โดยภารกิจที่เรามักจะนิยมเอา Nova สายนี้ไปลงกัน นั่นก็คือภารกิจประเภท Defense ที่เน้นให้มันผ่านแต่ละ wave ไปแบบไวๆ โดยการ speed ศัตรูมาฆ่ากันแบบรัวๆหรือจะเป็นในภารกิจประเภท Survival ที่เน้นการตั้งแคมป์อยู่กับที่เป็นหลัก เพื่อฟาร์มทรัพยากรต่างๆ แบบไวๆ อันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนความถี่ในการใช้งานสกิลดังกล่าวนั้น ลุงแมวแนะนำว่าให้สังเกตที่ตัวเลขบนสกิลเป็นหลักนะครับ คือถ้ามันเริ่มเหลือน้อยๆเมื่อไหร่เนี่ย นั่นก็แปลว่าสกิลมันจะวิ่งไปจนสุดระยะของมันแล้ว ก็ให้เรากดใช้งานสกิลซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งศัตรูที่มาชุดใหม่เนี่ย มันจะได้รับผล speed จากสกิลไปด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนสกิล Antimatter Drop พระเอกในคลิปนี้ของเราเนี่ย ก็เลือกใช้กันได้ตามสบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้เพื่อล้างบางศัตรูที่อยู่กันเป็นกระจุก หรือจะใช้เพื่อสร้างเป็นกระสอบทรายป้องกันตัวเองชั่วคราวก็ได้หมดครับ แล้วแต่จะเลือกพลิกแพลงกันเลย และเช่นกันครับกับสกิล Wormhole อันนี้ก็ดูเอาตามความเหมาะสมของสถานการณ์กันแล้วกันเนาะว่าจะใช้ตอนไหน แต่ลุงแมวเห็นบางคนเนี่ยก็ชอบเอาไปใช้แกล้งเพื่อนกันจังเลย ไม่รู้ว่าไปเก็บกดจากไหนกันมานักหนา ทางที่ดีก็อย่าเอาไปเกรียนเลยนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหัวร้อนเอา ส่วนสกิลสุดท้ายที่เหลืออยู่อย่าง New Star นี่ก็ เหมือนเดิมครับ ข้ามๆมันไปเลยก็แล้วกัน และนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับความสามารถของ Mod Augment Antimatter Absorb และ Build Mod ของ Nova สาย speed ที่ลุงแมวได้ทำออกมาเป็นคลิปไว้ให้ทุกๆคนได้รับชมกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจทุกๆคนกันนะครับ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย